สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคย และวันนี้เราพบเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้คณิตศาสตร์ของเราเราจะยังคงอยู่ในเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน 100 นะคะสำหรับจำนวนนับไม่เกิน 100 เราเรียนหลักและค่าประจำหลักมาแล้ว เราทำการบวกจำนวนไม่เกิน 100 มาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นคิวของการลบค่ะซึ่งเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ คลิปวันนี้ถือเป็นการทบทวน และหลังจากที่ดูคลิปก็มีใบงานให้นักเรียนทำอีกเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับใบงานนะคะ ด้านบนหัวข้อใบงานจะเขียนว่าการบวกและการลบจำนวนนับที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำใบงานทุกครั้งเลย อย่าลืมเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้น แล้วก็เขียนเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าเขียนแล้วเรามาเริ่มดูใบงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบงานของเรานะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด 15 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะมี 15 ข้อนะลูกนะ โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ มาเริ่มกันเลยลูก ข้อที่ 1 87 นะคะ ลบด้วย 35 เราเริ่มที่ตัวเลขหลังสุดก็คือหลักหน่วยก่อนทุกครั้งเลยนะคะ7ลบ5หมายความว่า 5 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 7 5 แล้วก็ 6 แล้วก็ 7 เพราะฉะนั้นนับไปอีก 2 นะคะ เราก็ใส่เลข 2 ลงไป จากนั้น8ลบ3หมายความว่า 3 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 8 3 แล้ว 4 5 6 7 แล้วก็ 8 เพราะฉะนั้นนับไปอีก 5 นะคะ เราก็ใส่คำตอบลงไปง่ายไหมง่ายมากเลยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูต่อที่ข้อที่ 2 68ลบ38 8ลบ8เหลือเท่าไหร่คะหมดพอดีคือเหลือ 0ใส่ 0 ลงไปนะคะ ถัดมา6ลบ3คือ 3 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 6 3 แล้ว 4 5 แล้วก็ 6 เพราะฉะนั้นนับไปอีก 3 นะคะ ตรงนี้เราก็ใส่เลข 3 ไว้เลย ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ ถัดมามาดูต่อที่ข้อที่ 3 75ลบ 2 5ลบ2คือ 2 ไว้ในใจ ต้องนับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ 5 2 แล้ว 3 4 5 เพราะฉะนั้นนับไปอีก 3 นิ้วนะคะ เราก็ใส่เลข 3 เอาไว้เลย ถัดมา7ลบ3คือเรามี 3 ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 7 3 แล้วก็ 4 5 6 7 นับไปอีก 4 นะคะ เพราะฉะนั้นด้านหน้าก็ใส่เลข 4 ลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 สำหรับข้อที่ 4 ตัวตั้งคือ 97ลบ32 7ลบ2มี 2 ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 7 หรือใครไม่อยากนับชูขึ้นมา 7 นิ้วนะคะ ลบออกไป 2 นิ้วเหลือเท่าไหร่ เหลือ 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ใส่เลข 5 นะคะ ถัดมา9ลบ3 9ลบ3เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 นะคะ ใส่เลข 6 ลงไป ถัดมา 88ลบ37 88ลบ37 8ลบ7คือ 7 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่ได้ 8 นับไปอีก 1 นะคะ8ลบ3ได้เท่าไหร่ป1ป2 8ลบ3ได้เท่าไหร่จ๊ะ ได้ 3 แล้ว 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นเหลือ 5 นะคะ ผ่านไปแล้ว 5 ข้อ ง่ายไหมลูก ง่ายมาก เพราะมันเป็นลบแบบที่ไม่ต้องกระจาย ก็คือลบแบบที่ไม่ต้องยืม หลักหน่วยลบกันลงตัว หลักสิบลบกันลงตัวนะคะ โอเคไหม มาต่ออีกค่ะถัดมานะคะ69ลบ34 9ลบ4มี 4 ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 9 4 แล้ว 5 6 7 8 9 เพราะฉะนั้นใส่เลข 5 ลงไปเลยค่ะ6ลบ3 3 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 6 3 แล้ว 4 5 6 นับไปอีก 3 นะคะ ง่ายไหมลูก ง่ายมากเลยเนาะอ่ะ ง่ายมากก็ติ๊กถูกไปเลย ถัดมา 55ลบ41 55ลบ41 5ลบ1 5ลบออกไป 1 เหลือ 1 2 3 4อ่ะ เหลือ 4 ใส่ 4 ไว้เลยนะคะ แล้ว 5 ลบออกไป 4 เหลือ 1 นะคะ ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือเดี๋ยวให้เด็กๆไปทำเอง เราจะเห็นว่าเราทำมาทั้งหมดแล้ว 7 ข้อเหลืออีก 8 ข้อนะคะ ลองไปทำดูนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ